ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณข้างหน้านะฮะข้างหน้านี่เขียนไว้เลยนะฮะว่าเวียงตาลตำนานที่ถูกปิดนะครับผมตำนานที่ถูกปิดนะครับผมตามมาครับผมตามมาฮะ จะพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมนะฮะรับชม สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก่อนอื่นก็ต้อง เมื่อกี้ก็ไปขออนุญาตเจ้าอาวาสมาแล้วนะครับผมพระอาจารย์พิษณุนะครับผม ตามมาครับ เอฟ ซี ครับ พา เอฟ ซี มา เยี่ยมชมนะฮะมาชม บรรยากาศแบบสวยๆนะฮะเป็นวัน เหมือนวันพักผ่อนนะ เอฟ ซี เนาะนะฮะ เป็นวันพักผ่อนนะครับผม ปกติก็จะหาแต่แนวทางนะฮะแต่วันนี้นะฮะ อยากมาถ่ายนะครับ เอฟ ซี ครับผม
ตั้งใจ
เพื่อมีโชคมีลาภเนาะ
ขอพร
ครับผมตามมาครับผมตามมา
นี่นะคะก็เลยมาได้ยินเลขสั่ง หกสี่หกห้าหนึ่งนะคะเนาะ
โอ้
ค่ะสำหรับ
บรรยากาศนะครับ
รับ
เอฟ ซี ครับผม
มาได้ด้วยตัวเองเด้อจากวัดป่าดงหนองตาลค่ะเปิดเป็นตัวบารมี
ขออนุญาตนะ
กับปูหลวงให้
โอ้สวยงามครับผมสวยงามนะฮะ
มาเอาโศกเอาไส้นะคะ
ครับจะพาพ่อแม่พี่น้อง มาเยี่ยมชม บรรยากาศ โอ้ยเดินลำบากครับผม อันนี้ก็เป็น ถ้ำนะฮะเป็นบ่อน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นอันซีนอีกสถานที่หนึ่งนะครับผม ตำนานเชื่อว่าเป็น บ่อพญานาคนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอฟ ซี ครับ สวยงามครับผม เผื่อมีโชคมีลาภนะครับเนาะ โอ้ นะครับ นี่นะครับผม ครับวันนี้ก็จะพา มาชมนะครับมาเยี่ยมชมนะฮะ สถานที่นะฮะ วัดป่าดงหนองตาลนะครับ เอฟ ซี ครับผม นี่นะครับ โอ้บรรยากาศนะฮะ เป็น เป็นหินนะครับคล้ายๆว่าเป็นคล้ายๆหินหินศิลาแลงนะหินเอ่อโบราณนะหินสมัยก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสได้มาทางนี้พอดีนะฮะแต่ละ บ่อแต่ละอะไรจะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ก็มีน้ำตลอดเป็นหินนะฮะ เป็นหินนะครับ เอฟ ซี ครับ โอ้เหยียบอะไรเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศ เกิดเหตุการณ์แปลกๆนะครับผม
ฮะ
ใช่
การแปลกๆเนาะ
เกิดเหตุการณ์ประหลาดกับพ่อใหญ่ไหวพี่น้อง
ตั้งแต่เข้าวัดมาปุ๊บ
เออ
พ่อ พ่อไหวแกเกือบเป็นลมเลยนะครับผม
เป็นเป็นอาการจั่งใด
อืม เป็นยังไงพ่อ
ตอนเข้ามาทีแรกเนาะ
อืม
มันคล้ายๆว่าอิหยังบุวูบมาทีเดียว
อืม
วูบมาแต่บ่เห็นดอกมันวูบซื่อๆมันวูบมาคือจั่งเป็นเงาอิหยังอะนะ
อืม อืม
คล้ายๆว่าเงาต้นไม้บ่ก็บ่รู้คือกัน มาบัดนี้พ้อแล้วเมื่อยแวบๆลง
อืม
อืม
เมื่อยลง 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 ไผเอิ้นไปไสก็บ่อยากไป
อืม
อืม
ลุกขึ้นก็เซ
อืม
อืม บัดนี้ก็เลยมานั่งพิจารณาว่าเจ้าของเป็นหยัง เป็นนำเจ้าของโรคหลายโพดบ่ว่าซั้นว่า
อืม
มันอาจสิมีวันละโรคก็ได้
อืม
รึวันละสองโรคเพิ่มขึ้นมา
อืม
ก็เลยมานั่งพิจารณาเจ้าของเบิ่งอยู่
ว่าหั้นนี่
เออ บัดนี้ก็เลยพิจารณาไปหาความฝันเจ้าของ
อืม
ว่าเจ้าของฝันอิหยังว่าซั้น คือเอามันสิเกี่ยวข้องไปนำเนาะความฝันนำเนาะ
เออ ๆ
คือมื้อคืนนี้ฝันว่า อั่น ไปอิหยังบุ เป็น เป็นจั่งซี้ล่ะคล้ายคล้ายหม้องนี้ล่ะ แต่ว่าหั้นคนหลาย
อา อา
เทิงใส่ชุดขาวเทิงใส่ชุดธรรมดา ก็เลย ไป อั่น ไปหาว่าโทรศัพท์เจ้าของเอาวางไว้ ว่าไปไสว่าซั้น โทรศัพท์เครื่องนี้ดำดำนี่ล่ะ
อืม อืม
อืม
เอาไปวางไว้ว่าไปไสว่าซั้นว่า มาอิหยังหลายแท้คนว่าซั้น
อืม
คนจักมาแต่ไสหลายก็เลย เอ่อ ไปไสบุกลับมาว่าสิเข้าไปเอาโทรศัพท์ คนมาหลาย
อืม
ก็เลยวนไปอีกทางหนึ่ง วนไปอีกทางหนึ่ง ก็เลยบ่เห็นโทรศัพท์ก็เลยว่า อั่น ผู้ใดเอาไปว่าซั้น เด็กน้อยผู้ชายผู้หนึ่ง ประมาณห้าหกขวบนี่ล่ะ
อืม
แล่นมา อั่นว่า อั่น โทรศัพท์ยายเอาไปว่าซั้นว่า ยายเอาไปนำว่าซั้นว่า ก็เลย อั่น ไปพันพา อั่น พ่อใหญ่ไปเอาโทรศัพท์แหน่ว่าซั้น เขาเจ้าก็เลยแตกมาว่าเข้าป่าจั่งซี้ล่ะ คล้ายคล้ายป่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
มา เขาเจ้าแตกมา แตกมาบัดนี้เจ้าของก็เลยอุ้มเด็กน้อยใส่หลังนี่
อืม
แล่น ย้านบ่ทันเขาเจ้า แล่นบ่ทัน อือ แล่นมาแล่นมาบัดนี้มาเห็นยาย ยายผู้ใส่เสื้อขาวขาวอยู่นี่
อืม
คล้ายคล้ายกับอยู่ในความฝัน
อืมอืม
อืม
ซั้นเดะ
ยาย ยายว่าหั้นนี่
เออ ก็เลยว่า ฮ้วย เลขอยู่นำยายบ่ว่าซั้น
แล้วได้ไหมพ่อ
บ่ได้
แต่เพื่อนให้ธูปมานะพ่อ
เพิ่นให้ธูปมา
เออ
เอา
แต่ว่าเลขอยู่นำยาย
เนี่ยแต่เพื่อนแปลกที่เพื่อนให้ธูปมา
อืม ติ
เอา
อืม
เออ
ลองจุดดูไหมครับเผื่อได้
ก็ อ่า ก็เอา อั่น เดี๋ยว มันบ่ทันได้เบิดแหม อืม
เดี๋ยวนี้คือเป็นสั่น ๆ ไว้
เออ
เออ มัน มันเมื่อย
บ่
มันเมื่อย เจ้าของก็บ่เฮ็ดคลิปว่าเถาะไป ก็คิดว่าเจ้าของบ่เฮ็ดฮอดคลิปน่ะ
เออ
มันเมื่อยหลาย
เออ
บ่เอาหยังเลย
เออ ก็เลยไปถามเอาโทรศัพท์นำเลา
เออ
ซั้นเดะล่ะ รึแม่นสิเป็นธูปนี่บ่ก็บ่รู้จัก
เออ นี่เพื่อนให้ธูปมา
อืม
เออ
เลยครับ
เลาล่ะขนออกมาให้เบิ่งว่าซั้นโทรศัพท์ไหม้เบิด โทรศัพท์เครื่องนี้ดำไหม้เบิดเลย
โทรศัพท์เครื่องนี้เบอร์ใด
เออฮะ
เออท้าย ท้ายเบอร์อะไรครับพ่อ
สามสามห้า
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 อืม
เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ลองจุดธูปเบิ่งว่าสิตรงกันบ่
อ่ะ เออ
นี่คือความหมายตรงนี้ล่ะ
ครับผม
เออ
เพราะว่าพ่อใหญ่ไหวมาต่างบ่บ่ใช่ทอดคลิปเนาะพี่น้อง
เออบ่เฮ็ดฮอดคลิปเมื่อยแฮงอืม
เออ เอา
บัดนี้
น่าลาจนสิบ่เอาง่ายๆว่า
เออบ่เอาหยังเลยว่าเถาะ
บ่
ครับ
สิบ่อยากให้เข้ามาบริเวณนี้เป็นหยังมัน
เออ
เออ
หยังซั่นเดะ
เข้ามาปุ๊บพ่อไหวมีอาการเลยนะครับผม
เออมีมีอาการแปลกๆก็เลยว่า
อืม
ไปเบิ่งว่าเลขธูปกับเบอร์โทรมันสิตรงกันบ่
อืม
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวพ่อจุดธูปให้ดูหน่อยครับผม
เราบ่รู้เลขธูปเด้บ่ได้บ่ได้จุดธูปให้พี่น้อง
ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปนะครับ ว่าจะตรงกับเลขท้ายโทรศัพท์ของพ่อไสวไหมนะครับเนาะ ไอพ่อไสวเลขท้ายอะไรนะครับ
สามสามห้า
สามสามห้านะครับ เอฟ ซี ครับผม
สาธุเด้อปู่เด้อผู้ข้ามื้อนี้เนาะก็ขอจุดธูปก่อนให้ปู่ก่อนค่อยเว้า
ครับผม
ดึงธูปออกมาสิตรงบ่ธูปเก้าดอก เอ้าได้แปดดอก ธูปผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ผู้เพิ่นมาอยู่นี่ผู้ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีสิขอจุดธูปเอาไว้ก่อนเป็นธูปอ่าตัวเลขคือตัวเลขที่เอ่อฝันว่าไฟไหม้โทรศัพท์หมายเลขมันสามสามห้าธูปนี่สิตรงบ่อ่าขั้นตรงก็แสดงว่าเป็นอ่านิมิตที่ดีแล้ว ที่ลูกหลานได้มาตามคล้ายๆในความฝันก็ว่าได้มาจุดมาจุดแห่งแห่งนี้นะครับเนาะเอามันคือว่าถือไฟล่ะ
สั่นหมดแล้วครับผมตอนนี้
สั่น
สั่นเป็นสั่นเป็น
อืม
อิหยังก็บ่เอาที่ฮอดกล้องฮอดโทรศัพท์
อืมอืม
เรารอเลขธูปกันนะครับผม ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศนะฮะ
ต้นที่ขึ้นไปขึ้นมาเออไปเจอวัตถุโบราณ
นี่นะครับผม ไหนตรงไหนครับอาจารย์แหล่ที่เจอวัตถุโบราณครับ
เนี่ย
นี่แหละฮะ
บริเวณนี้ทั้งทั้งหมดเลย
ใต้หินนี่แหละครับ
ใช่ครับ บริเวณเนี้ยทั้งหมดเลย ที่เจอวัตถุโบราณแต่ก่อนเนี่ย <coughs> เขาจะก่อให้เป็นเจดีย์ทรายเฉยๆ
ครับ
แต่เมื่อในเมื่อยิ่งขุดยิ่งไปยิ่งเจอ ยิ่งขุดไปยิ่งเจอ
เจอ
ใช่
วัตถุโบราณ
ใช่
อืม ครับผม
เคยมีองค์หนึ่งเท่าองค์นั้นน่ะ
อ่า
ไม่รู้มันมาได้ไง
อยู่ในนี้อยู่ใต้หินนี่แหละครับ
นี่แหละ
เขาก็ขุดไปได้ไงไปเจอหินแล้วอาจารย์แหละ
ใช่
โอ้ ครับ
แต่ก่อนมันเป็นดินนะ
ครับ
แต่ไม่นึกว่าจะเป็นหินข้างล่าง ไอ้ตอนที่เรานั่งกันไม่ก็นั่งปกตินั่งดินดินเนี่ย
อืม
แต่ก็ไม่นึกว่าจะเป็นหินศิลาแลงอยู่ข้างล่าง
ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปกันนะครับเนาะ
ปากบ่อตรงนี้มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่
แปดสี่นะครับ เอฟ ซี ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม แนวทางตัวเลขที่แม่ชีให้ธูปมานะครับ ให้มาจุดนะครับผม ได้เจ็ดแปดสี่นะครับ เก็บหน้าจอไว้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ นะครับ เอฟ ซี ครับผม แนวทางนะครับ ธูปแนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้ก็ถือโอกาสมา กราบสักการะองค์ปู่พญานาคด้วยนะครับ แล้วก็ขอโชคขอลาภด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับผม ครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ